สวัสดีค่ะนะคะพบกับครูมัดซี นาบอนค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะครูมัดซีก็จะนำสาระดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ในเรื่องราวของรางวัลชีวิตของการได้อยู่ ตามลำพังนะคะก็คือการใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆแล้วคนเรานะคะมันก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปเรื่องราวที่ครูมัดซีจะเล่าให้ฟังก็คือเป็นประสบการณ์ของตัวเองและก็บริบทที่เราได้พบเจอข้างนอกนะคะประโยชน์หรือสิ่งดีที่เราได้ใช้ชีวิตคนเดียวโดยลำพังก็คือ เราสามารถ ทำอะไร ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา และถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำเราเลือกทำในสิ่งดีๆก็จะมีประโยชน์กับตัวเรามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ร้องรำทำเพลงหรือไปรีแลกซ์ร่างกายการออกกำลังกายแม้กระทั่งการสวดมนต์ไหว้พระนะคะทุกคนค่ะสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะคุณมัดซีทำมาแล้วแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะมากมายเลยโดยเฉพาะได้ดูแล ตัวเองนะคะทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกและก็เรื่องราวของจิตใจนะคะอย่างเช่นทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเดิมเพราะเนื่องจากเราอยู่คนเดียวเราจะไม่หวังจะพึ่งใครทั้งนั้นและการอยู่คนเดียวเมื่อเราทำอะไรก็ตาม สำเร็จขึ้นมาเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีความภูมิใจนะคะ ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้อย่างเต็มที่โดยที่เราไม่ต้องหันไปมองว่าเอ้ยฉันมีภาระที่ต้องทำตรงโน้นหรือทำอะไรตรงนี้นะคะถึงเวลาเราก็จัดสรรแบ่งสรรเวลานะคะเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมเหล่านั้นอ่าอย่างเช่นการออกกำลังกายการร้องรำทำเพลงนะคะหรือการแม้กระทั่งการหารายได้พิเศษอ่านะคะเรามีเวลาที่จะมาคิดเรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและก็ไม่ต้อง เป็นภาระกับใครด้วยนะคะ คนเราถ้าหากว่าเราสร้างตัวตนของเราให้เป็นคนมีศักยภาพนะคะเราก็ใช้ศักยภาพในตัวของเราให้เต็มที่นะคะอ่า ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นในเบื้องต้นแต่ว่าหากเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันอาจจะอ่าน่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเมื่อนั้นเราก็ไปขอนะคะ ทีนี้ เพราะอะไรเพราะการที่เราอยู่คนเดียวอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราเราต้อง คิดและก็มันเป็นเรื่องราวจริงๆที่สุดก็คือในเรื่องของอ่าเรา ในเรื่องของจิตใจคนอื่นเราก็ไม่สามารถที่จะไปเอาความแน่นอนอะไรได้อย่างเช่นวันนี้เราสามารถคบกับคนนี้ได้คุยกับคนนี้ได้แต่พออีกวันหนึ่งเรื่องเดิมนะคะคนเดิมเราไม่สามารถพูดกับเขาได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า คนเราไม่สามารถที่จะมีใครอยู่เคียงข้างเราตลอดไปได้หรอกแม้กระทั่งคู่ชีวิตหรือลูกหลานของเราเราอย่าหวังว่าพวกเขาจะมาดูแลเราเพราะแต่ละคนก็มีภาระเป็นของตัวเองอย่างเช่นลูกลูกเราหลานเราเมื่อเขาโตขึ้นนะคะก็มีครอบครัวที่จะต้องดูแลรับผิดชอบนะคะเราไม่อย่าอย่ามานั่งคิดว่าเออฉันเนี่ยหวังที่จะพึ่งลูกเอ๊ะทำไมคนน้นไม่มาดูคนนี้ไม่มาดูนะคะเพราะฉะนั้นเราทำตัวเองให้เข้มแข็งและสุขภาพของเราแข็งแรงทั้งภายนอกและภายในนะคะเราก็จะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่าหวังพึ่งลูกหลานเพราะลูกหลานก็ต้องมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในรับผิดชอบในเรื่องของ หน้าที่การงานของเขาแล้วก็ถ้าใครที่มีครอบครัวก็ต้องดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือทำตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแรงนะคะสุขภาพดีนะคะไม่เป็นภาระของใครนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตคนเดียวได้บ้างไม่มากก็น้อยหรือบางคนเตรียมตัวที่จะต้องใช้ชีวิตคนเดียวตามลำพังเพราะว่าลูกๆถึงเวลาที่เขาต้องแยกย้ายออกไปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคุณมัตซีทำมาแบบนี้มาเป็นหลายสิบปีแล้วเพราะฉะนั้น ก็ คนรอบข้างก็จะเห็นว่าเออเราใช้ชีวิตเราก็ไม่ได้ มีความลำบากยากเข็นอะไรนะคะเราก็มีความสุขไปตามภาษาของคนที่ใช้ชีวิตตามลำพังนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทั่วหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ